สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะครับดร.อานนท์นั้นได้เขียนข้อความเอาไว้บน Facebook น่าสนใจทีเดียวนะครับดร.อานนท์เขียนเอาไว้ว่ามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เคารพนับถือกันดูอภิปรายงบประมาณในรัฐสภาแล้วเห็นการโจมตีใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ไม่มีสสคนไหนออกมาตอบโต้หรือแย้งหรือประท้วงท่านเดินมาหาผมแล้วบอกว่า ผมควรไปเป็นสสในสภาเชื่อว่าผมจะสามารถตอบโต้สสล้มเจ้าพวกนี้ได้ด้วยข้อมูลที่แม่นกว่าลึกกว่าและด้วยปฏิภาณไหวพริบที่ดีกว่าให้ไปสมัครเป็นสสเถิดไปทำหน้าที่ปกป้องสถาบัน ในสภา ดร.อานนท์บอกว่าผมเองไม่เคยคิดอยากเป็นนักการเมืองไม่ต้องการมีชื่อเสียงไม่ต้องการตำแหน่งใดๆแต่ถ้าการมีตำแหน่งจะทำให้สามารถทำหน้าที่ได้ดีขึ้นผมอาจจะคิดดูอีกทีแต่เวลานี้รู้สึกว่ายังไม่อยากสูญเสียความเป็นส่วนตัวอยากให้ชีวิตสบายอยากใช้ชีวิตสบายๆไม่อยากวุ่นวายกับนักการเมืองที่ผมแสนจะรังเกียจแต่ถ้าถึงเวลาต้องทำเพื่อบ้านเมืองก็อาจจะต้องทำแต่ยังไม่ใช่เวลานี้ นี่เป็นสิ่งที่ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นั้นเนี่ยนะครับได้เขียนเอาไว้บน Facebook ซึ่งก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ อย่างที่ทางด้านอาจารย์บอกนะครับว่าที่ผ่านมานั้นเราก็จะเห็นว่าการอภิปรายในสภามีสสบางคนได้ขึ้นมาพูดพาดพิงเกี่ยวกับงบประมาณที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยว <coughs> ขออภัยครับที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านสถาบันแต่ว่าไม่มีสสคนใดนั้นขึ้นมาทักท้วงหรือว่ามาคัดค้านต้องเป็นคนนอกสภาซะด้วยซ้ำที่มีการออกมาชี้แจงถึงงบประมาณที่ สามหมื่นกว่าล้านบาทเนี่ยนะครับว่าเป็นงบจากส่วนไหนอะไรอย่างไรเป็นงบของส่วนราชการนะครับเป็นอย่างไรงบในส่วนของที่จะใช้ในแต่ละภาคส่วนนั้นเป็นอย่างไรก็แปลกใจเหมือนกันว่าสสที่ทำหน้าที่อยู่ในสภานั้นยังจะทนฟังให้คนกลุ่มหนึ่งโจมตีสถาบันได้ แบบต่อเนื่องแบบนี้ได้อย่างไรนะครับก็ต้อง ขอส่งกำลังใจให้กับดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะครับว่าเวลาหนึ่งท่านก็อาจจะต้องไปทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อที่จะช่วยกันปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ดำรงคงอยู่คู่กับคนไทยตลอดไปนะครับไม่อยากให้สถาบันนั้นถูกบั่นทอนด้วยคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่พยายามอ้างคำว่าปฏิรูปสถาบันแต่ว่านั่น คือแค่คำกล่าวอ้างเท่านั้นแต่ส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยนะครับมีการกัดเซาะบ่อนทำลายสถาบันมาอย่างต่อเนื่องก็เชื่อว่าคนไทย ส่วนใหญ่นั้นไม่อยากให้สถาบันนั้นต้องล้มหายตายจากไปจากสังคมไทยเพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเป็นหนึ่งในสถาบันหลักที่ต้องอยู่คู่สังคมไทยไปตลอดกาลนะครับเรามีสามสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราจะสูญเสียสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปไม่ได้ดังนั้น เวลานี้นะครับถ้าใครพบเห็นนะครับเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นการก้าวล่วงสถาบันเป็นการดูหมิ่นทำให้เกิดความเกลียดชังนะครับก็สามารถที่จะร่วมกันเนี่ยนะครับส่งข้อมูลเหล่านี้ไปยังเพจของสชอให้ช่วยอีกแรงหนึ่งในการที่จะดำเนินคดีกับบุคคลที่ไปก้าวล่วงสถาบัน นี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ครับ